วันนี้พัชจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่บางมดทุ่งครุเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ห้าสิบเก้า ตารางวา เหมาะสำหรับจัดสรรที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัย แปลงที่ดินหน้ากว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตร ติดถนนสาธารณะ ผังเมืองสีส้มที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง ที่ดินตั้งอยู่ใจกลางแหล่งชุมชน รายล้อมไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรมากมาย ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง ห้างสรรพสินค้า ตลาด และสิ่งอำนวยความสะดวก ตอบโจทย์การอยู่อาศัย ที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย เดินทางสะดวกได้หลายเส้นทาง และยังมีสถานที่สำคัญใกล้เคียง อาทิเช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สวนสาธารณะสวนธนบุรีรมย์ การเข้าถึงแปลงที่ดินสามารถเข้าได้ทั้งซอยประชาอุทิศ หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง และซอยชมทรัพย์ สิบเอ็ด สำหรับลูกค้าที่สนใจทรัพย์สามารถติดต่อได้ตามเบอร์หรือช่องทางที่ให้ไว้ท้ายคลิป หรือสามารถกดดูข้อมูลใต้วิดีโอนี้ได้ค่ะต้องการซื้อหรือฝากขาย นึกถึง iHomeplus ประสบการณ์ของเราช่วยคุณได้ แล้วคราวหน้าพัชจะพาไปชมทรัพย์อะไรน่าสนใจติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆ สวยๆ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ